สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการตั้งค่าจอยพวงมาลัยหรือจอยต่างๆนานาสำหรับเกม Assetto Corsa นะครับ เข้ามาที่ setting อันนี้ steering ใช่ไหมเลี้ยว อันนี้คือเลี้ยวหมุนพวงมาลัย คลิกไปตรงนี้นะ แล้วก็หมุนพวงมาลัย โอเค ก็จะหมุนได้แล้ว <coughs> อันนี้ throttle คันเร่ง กดไปเลย แล้วก็เหยียบคันเร่งให้สุด นี่ โอเค แล้วก็เบรก คลิกไป แล้วก็เหยียบเบรกให้สุด คลัตช์ก็คลิกไป เหยียบคลัตช์ให้สุด โอเค ก็ใช้ได้แหละ เห็นไหม แล้วก็พวงมาลัยเราหมุนได้กี่องศาก็ใส่ไป แต่แนะนำให้เป็น 900 แนะนำ 900 นะ แล้วก็เบรกมือก็ ถ้ามีเบรกมือแบบ เบรกมือที่ซื้อก็ดึงกดตรงนี้ แล้วก็ดึงเบรกมือ แต่ผมไม่มี <coughs> อันนี้คลิกไป paddle shift ก็คือ paddle shift up นั่นแหละ paddle shift up อันนี้ก็ดาว เกียร์1 แล้วก็เข้าเกียร์2เข้าเกียร์3เข้าเกียร์4เข้าเกียร์5เข้าเกียร์6ถอยหลัง ก็จะได้แล้ว เห็นไหม แล้วก็อันนี้เบรกมือแบบปุ่ม ไอเบรกมือตรงนี้คือเป็น volume นะ ปรับค่าได้แบบเนี้ย เห็นไหม ดึงเบรกมือ ซึ่งเราไม่ได้ใช้ อันนี้ไฟก็ตั้งไป ตรงนี้แต่ตั้งไป เปลี่ยนมุมกล้องตั้งไว้ อันนี้เป็นมองซ้ายมองขวา อันนี้มองหลังนะ แล้วส่วนเนี้ย อันนี้เป็นของจอย ไม่ว่าจะจอยอะไรก็ตาม เป็นของจอยนะ อันเนี้ยเป็นของ keyboard แล้วก็เบรกมือ อันนี้ handbrake เบรกมือ ก็ดึงเบรกมือแบบปุ่มนะ โอเค ไป system ต่อ Teleport to Pit อันนี้แนะนำให้ตั้งนะ ก็กดไป ตั้งอันนี้สำหรับ keyboard แล้วนอกนั้นก็ลองตั้งดู นะ อันนี้ไฟเลี้ยว อันนี้เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย อันนี้เลี้ยวขวา ได้แหละ นอกนั้นก็ไม่ต้องไปสนใจมัน อันนี้เป็นไฟผ่าหมากนะ อันนี้คัด สำหรับ keyboard น่าจะนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ไม่มีอะไรแล้ว อันนี้ก็ force feedback ก็แล้วแต่คนชอบนะ ว่าจะตั้งยังไง ลืมบอก ตอนแรกมา มันจะเป็นแบบนี้ก่อน เราก็ต้องเปลี่ยนเป็น gamepad นะ หรือไม่ก็ wheel โอเค แล้ว เวลาจะใช้เมาส์เล่นนะ Enable Mouse Steering นี่ ก็จะใช้เมาส์หมุนพวงมาลัยได้ ค่อยๆหมุนได้นะ แค่นั้นแหละ มีอีกวิธีหนึ่งนะ ก็คือเมื่อกี้ผมเข้าไปตรงนี้ใช่ไหม Content Manager นะ อันนี้วิธีที่เราจะตั้งในเกม แล้วก็คลิกเข้าเกมไป ก็รอ เข้าเสร็จแล้วนะ ก็ คลิกไปมาเมนู แล้วก็นี่ Option แล้วก็เลื่อนมาตรง Control เห็นไหม แล้วเราก็ อันนี้เป็นคันเร่ง ก็เหยียบคันเร่งไป แล้วก็เหยียบสุด แล้วถึงไหนก็ตั้งไว้ เบรก นี่ครับ ตรงนี้จะตั้งยากแนะนำให้ไปตั้ง Content Manager นะ อันนี้เบรกมือเหมือนเดิม แล้วก็อันนี้พวงมาลัยหมุนพวงมาลัยไป หรือสมมติใครเป็นอย่างนี้นะ อันนี้คือเหยียบคันเร่งแล้วมันลดนะ ปล่อยคันเร่งก็คือเหยียบเต็มใช่ไหม ให้ติ๊กตรง invert ตรงนี้นะ ก็จะได้ Shifter ตรงนี้ก็เหมือนเดิม Paddle Shift Up Paddle Shift Down เกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4เกียร์5เกียร์6เกียร์ถอยหลัง ถ้าใครมีเกียร์7ก็ตั้งไปนะ แต่ผมไม่มีไง <laughs> แล้วก็พวกนี้ก็เหมือนเดิมหันซ้าย หันขวา หันหลัง เปลี่ยนมุมกล้อง แตร ไฟหน้า เบรกมือ แล้วนี่ก็ force feedback ซึ่งก็ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกนะ